กันขี้เมาตะโกนกันนักร้องร้องเสียงดังเกินลิมิตนะครับ แล้วก็ปิดเปิดไมค์ให้อัตโนมัติตัวนี้เป็น ดี บี เอ็กซ์ หนึ่งหกหก เอ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ พร้อมสาย insert สองเส้นแบบนี้ หนึ่งตัวนะครับ เราจะใช้ไมค์ได้ สอง สองตัว นะครับ ซ้ายก็หนึ่งตัวไมค์ขวาก็หนึ่งตัวไมค์ด้านหลังเสียบไม่ยากครับ เราเสียบ Input กับ Output นะครับ แค่นั้นเองแล้วเราก็ไปเสียบช่อง Insert ได้เลยสายทำให้เรียบร้อยแล้ว ใครมีปัญหานะครับ ที่ชอบกุมหัวไมค์ตะโกนมั่งบางทีก็โวกเวกโวยวายอะไรแบบเนี้ยเอาอยู่หมดนะครับ แล้วว่าเวลาเราหยุดใช้งานไมค์เนี่ยไมค์มันจะแดงแบบนี้เลยนะครับ ก็คือปิดไมค์ให้เราอัตโนมัตินั่นเอง ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ และทำให้คุณภาพเสียงไมค์เราดีขึ้นด้วย ใครสนใจก็ติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพครับ